มก็จะเป็นเจ้าบ้านได้เสิร์ฟก่อนนะครับ นี่ครับธนพลเส้งนนท์ครับ โอ้โหถือว่าลูกโยนเนี่ยปรับจูนกันติดแล้วแหละครับอัดหนักลูกนี้แสนไกลยังเปิดได้ครับครับ เป็นโอกาสอำนาจเจริญบ้างแสนไกลลูกนี้โอ้โห นิมิตพรหมดีแล้วก็ยุทธนาหม่อนกระโทกครับ เปลี่ยนมาเสิร์ฟบ้างโอ้แต่ว่าลูกนี้เสิร์ฟไม่แรงครับไม่แรงแต่ ได้มา2คะแนนจากเกมเสิร์ฟครับหนีไปเป็น4-1อีก1ลูกครับ ลูกนี้ธนพลเปิดไม่ค่อยดีธวัชชัยยังตามชงกลับมาได้โอ้ลูกนี้ ถือว่าแก้ไขได้ดี ดูลูกเสิร์ฟชุดที่2ของเลยครับตามอยู่2-4อัดหนักอานะครับ อัดหนักใส่ยุทธนายุทธนายังต้องแก้ไขเป็นโอกาสของเลยครับ ยศนนท์ติดบล็อกเอ้ายังงัดขึ้นมาได้อีกทีฮะโอ้แต่ยศนนท์ลูกนี้ต้องบิดเตะนิดนึงติดบล็อกอีกทีครับ แล้วสุดท้ายเป็นแต้มอำนาจเจริญครับตามอยู่3-5ครับ อัดหนักโอ้ลูกนี้ ถือว่าสวยมากครับลูกเสิร์ฟโอ้ขวาเสิร์ฟครับ มาดูวันนิมิตบ้างเสิร์ฟไม่แรงมากธวัชชัยลูกนี้เหมือนจะล้นครับ เสิร์ฟวันนิมิตไม่ได้หนักหน่วงมากแต่ถือว่าเล่นงานเกมรับได้พอสมควรครับ แต่ว่าลูกนี้เนี่ยฮะได้เตะเน่งๆแล้วจะมีทีเด็ดในเกมเสิร์ฟชุดนี้หรือเปล่ามีโอกาสที่จะทำแต้มฉีกออกไปครับลูกนี้เสิร์ฟไม่แรงครับยุทธนาเปิดได้แสนไกลเตะโดนบล็อก ยศนนท์อู้ต่อลูกนี้ธวัชชัยชงล้นมาครับ แล้วก็โดนบล็อกทว่าออกข้างไปครับโอ้มีโอกาสอำนาจลดช่องว่างมาเหลือคะแนนเดียวครับ แล้วอัดหนักก็หลุดออกไปอีกครับยังเหลืออีกหนึ่งลูกให้ได้ลุ้นครับแต้มตอนนี้7 เท่า แล้วดูหยอดลูกนี้ครับโอ้โหสนิทจริงๆครับนี่ฮะก็ยังนำอยู่ครับ ดูวานิมิตบ้างเสิร์ฟไม่แรงธนพลเปิด หล้นแล้วครับเป็นโอกาสของอำนาจเจริญโอ้แต่ลูกนี้ชงห่างนิดนึงแต่ว่าแสนไกลครับ นี่ฮะเดี๋ยวดูครับ เสิร์ฟลูกปั่นๆนะครับเอาอยู่แล้วครับยศนนท์ได้ฟาดแล้วติดบล็อกออกหลัง เสิร์ฟหนักลูกนี้กะเอาซ้ายสุดแต่หลุดออกไปนิดเดียวลูกแรกยังไม่ได้ครับมีอีก2ลูกครับ อัดหนักลูกนี้พลิกเน็ตเอาแสนไกลยังใช้หลังเท้าซ้ายเกี่ยวขึ้นมาได้ โดนบล็อกอีกแล้วแต่ออกหลังไปครับมีเกมหยอด ที่เป็นทีเด็ดอยู่ครับแต่ลูกนี้เลือกอัดหนัก แสนไกลยังไปเกี่ยวตามมาได้แต่ว่าเตะไกลลูกนี้เจอบล็อก แล้วลูกนี้ แก้ไขเป็นโอกาสของยุทธนาครับได้ชงลูกนี้แสนไกลอุ้ยเหมือนจะไปโดนตะข่ายครับ ดูเกมเสิร์ฟธนพลบ้างครับเสิร์ฟลูกนี้แสนไกลยังเปิดได้ครับ ยุทธนาก็ถือว่าชงสวยครับลูกนี้ เนี่ยลูกครับ เกมเสิร์ฟธนพล ปั่นหยอดโอ้โหแสนไกลไม่ไหวครับโอ้โหหยอดดีข่ายมากครับ13 เท่าครับ ลูกนี้อัดหนักยุทธนาโดนเลยครับ โอ้โห ถือว่ามั่นใจจริงๆนะวันนี้ธนพลเส้งนนท์ชุดก็มาโดนวันนิมิตเสิร์ฟจี้ทำแต้มได้เหมือนกันครับ ลูกนี้จี้ไปที่ธวัชชัยธวัชชัยเอาอยู่ครับ ชงสวยมากแล้วก็เตะลูกนี้ ในช่วงปลายเซตแรก ธนพลเอาครับลูกนี้เปิดสบายแล้วธวัชชัยก็ถือว่าชงสวยครับ ของธนพล แล้วก็เป็นลูกหยอดเนี่ยครับที่ยัง 100% เหมือนกันครับ กลับมาว่ากันต่อตอนนี้16 เท่าครับ ลูกนี้โอ้วันนิมิต เสิร์ฟลูกนี้ธนพลโดนอีกแล้ว8 เท่าครับ ปลายเซตแรกครับ อัดหนักพลิกเน็ตแสนไกลเกี่ยวด้วยหลังเท้าซ้ายมาชงเองธวัชชัยเอาไม่อยู่ครับ ลูกที่2ของธนพล อัดหนักลูกนี้ออกหลังไปครับ นี่ได้ก็มีโอกาสยื้อไปเล่นในการเล่นเกมรับครับ อำนาจเจริญได้ก็จบครับ แล้วลูกนี้ธนพลเอาชนได้ครับโอ้โห5 คะแนน แล้วเป็นอำนาจเจริญที่เสิร์ฟก่อนครับ เสิร์ฟลูกนี้ครับธนพลเอาอยู่ธวัชชัยก็ยกล้นอีกแล้วครับครับเป็นโอกาสอำนาจเจริญแล้วก็คว้าไว้ไม่พลาดครับ โอ้เป็นอีกนนเลยครับในสถานการณ์แบบนี้จะยังเสิร์ฟด้วยความมั่นใจหรือเปล่า อัดหนักยุทธนาเอาอยู่ครับ ชงยากนิดนึงเหมือนจะล้นครับ ไทยเลยก็มีโอกาสเหมือนกันแต่ยศนนท์ลูกนี้เจอบล็อกแสนไกลเต็มๆครับ โอ้โหมีโอกาสแต่โดนบล็อกแสนไกลขวางไว้เต็มๆครับ